ด่วนๆเลยจ้า รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลย พี่แป้งจะสอนน้องๆรับนะคะ ดาบคาตานะที่เป็นกระดูกสีแดงมังกรแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะ เพราะเขาแจกเพียงแค่ สี่พัน ชิ้นเท่านั้น อยากรู้ว่าทำยังไงไปดูกันค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกัน และซึ่งตอนนี้นะคะ map เขาได้ถูกอัปเดตมาแล้วค่ะ แต่ quest ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ และดาบอันนี้นะคะน้องๆจะต้องมีเหรียญส้มทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะ ส่วนใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถมาทำได้เช่นกันนะคะ เขาจำกัดว่าเราสามารถรับเหรียญส้มได้วันละ หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้นนะคะน้องๆ ซึ่งมือใหม่อย่างที่พี่แป้งบอกก็สามารถมาสะสมได้เหมือนกัน สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญก็เล่นไปเลยค่ะน้องๆ เก็บไป ห้า วัน ซึ่งเราจะเห็นกล่องของขวัญด้านบนสีแดงให้น้องๆนะคะ มาดูว่าเวลา cooldown เท่าไหร่แล้วก็มากดรับเหรียญได้เลย มันก็จะบวก หนึ่ง เหรียญ สอง เหรียญ สาม เหรียญไปเรื่อยๆนะคะ และอีกวิธีหนึ่งที่น้องๆจะได้เหรียญส้มคือการเปิดหีบตรงกลางด้านล่างนั่นเองนะคะ เปิดไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะ drop ให้กับน้องๆนั่นเองนะ หากน้องๆนะคะ หีบหมดแล้วให้เข้าประตูสีฟ้าไปตี dungeon นะคะ เขาจะสุ่มกล่องมาให้น้องๆนะคะ แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าน้องๆจะมีเหรียญสีส้มครบ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญนั่นเอง